โครงการการบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการพัฒนาท้องถิ่น School Based Management for Local Development SBMLD ยุทธศาสตร์ที่ 1 พัฒนาการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา กิจกรรม ประชุมกรรมการสถานศึกษา และนำกรรมการศึกษาดูงาน
กรรมการสถานศึกษา ประชุมวางแผน การดำเนินโครงการและกิจกรรม SBMLD ร่วมกับสถานศึกษา เพื่อให้การเรียนการสอนได้รับประโยชน์กับผู้เรียน รวมทั้งการศึกษาดูงานต่างๆ เพื่อให้เกิดแนวความคิดในการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เป็นทางเลือกให้กับผู้เรียนที่มีความสนใจแตกต่างกัน
ยุทธศาสตร์ที่ 2 การจัดการศึกษาในระบบ 1. การพัฒนาศักยภาพด้วยของเล่นเชิงสร้างสรรค์สำหรับเด็กปฐมวัย
โรงเรียนมีการจัดพื้นที่สำหรับเด็กประถมวัย เพื่อให้มีพื้นที่ในการเล่น เพื่อช่วยให้เด็กได้มีพัฒนาการที่สมบูรณ์ และเป็นเด็กที่แข็งแรง
2. โครงการพัฒนาศักยภาพเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศทางด้านภาษา ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร
มีการเชิญวิทยากรจากภายนอก มาให้ความรู้ด้านการใช้ภาษาอังกฤษกับบุคลากรครู เพื่อกระตุ้นให้บุคลากรได้มีเจตคติที่ดีต่อภาษาอังกฤษ และนำไปใช้ในชั้นเรียนในอันดับต่อไป
3. โครงการพัฒนาศักยภาพเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศด้านคอมพิวเตอร์
นักเรียนที่มีความสนใจด้านคอมพิวเตอร์ ห้องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนก็เปิดให้บริการกับนักเรียนที่ต้องการสืบค้นข้อมูล หรือทำรายงาน นอกเหนือจากในชั่วโมงเรียนแล้ว ห้องคอมพิวเตอร์ก็เปิดให้นักเรียนเข้ามาใช้บริการได้ตลอดเวลา
5. โครงการพัฒนาศักยภาพเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศด้านกีฬา
นักเรียนที่มีความสนใจด้านกีฬา ครูผู้ฝึกสอนได้ต่อยอดจากกลุ่มนักเรียนที่มาเรียน และส่งเสริมสนับสนุนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ตามแต่ละบุคคล
6. โครงการพัฒนาศักยภาพเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศด้านศิลปะ
มีการเชิญวิทยากรด้านปูนปั้น ศิลปินแห่งเมืองเพชรบุรี มาให้ความรู้กับนักเรียน พร้อมกับขั้นตอนการปฏิบัติงานจริง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง เป็นการอนุรักษ์ศิลปะในท้องถิ่น
ยุทธศาสตร์ที่ 3 การจัดการศึกษานอกระบบ 1. โครงการตาลโตนดเมืองเพชร งานใบตาล
เป็นกิจกรรมการเรียนการสอนที่นำเอาวัสดุในท้องถิ่น มาประยุกต์เป็นผลิตภัณฑ์รูปแบบต่างๆ เพื่อประโยชน์ด้านการใช้สอย หรือเพื่อความสวยงาม ซึ่งได้รับความร่วมมือจากวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถในด้านการสานใบตาล เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
2. โครงการตาลโตนดเมืองเพชร ตัวสัตว์จากจาวตาล
เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนได้เห็นคุณค่าของวัสดุในท้องถิ่น จาวตาลเป็นผลงานอีกรูปแบบหนึ่งที่นำเอาวัสดุในท้องถิ่น และเหลือใช้มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ด้านความสวยงามนำไปประดับตกแต่งในที่ต่างๆได้
ยุทธศาสตร์ที่ 4 การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย 1. โครงการสอนอาชีพที่เป็นรายได้เสริม การทำน้ำพริก
ชุมชนโดยรอบส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพทำน้ำพริกขาย เพื่อเป็นการส่งเสริมด้านการประกอบอาชีพในชุมชน จึงได้เชิญผู้ที่มีความรู้ด้านการทำน้ำพริก มาให้ความรู้กับนักเรียนและคนในชุมชน เพื่อให้นักเรียนและคนในชุมชนได้สามารถต่อยอดทำน้ำพริกเป็นอาชีพได้
2. โครงการสอนอาชีพที่เป็นรายได้เสริม การร้อยลูกปัด
เนื่องจากในเมืองเพชรบุรี เป็นเมืองค้าขาย และบริบทรายรอบโรงเรียนส่วนใหญ่เป็นตลาด โรงเรียนจึงได้จัดกิจกรรมร้อยลูกปัดแก่นักเรียน เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพอีกทางหนึ่ง ซึ่งวัสดุที่ใช้สามารถหาซื้อได้ง่าย ในท้องถิ่นราคาไม่แพง
รับการตรวจประเมินกิจกรรม SBMLD โดยคณะกรรมการจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เมื่อปีพุทธศักราช 2556
โรงเรียนเทศบาล2วัดพระทรง ผ่านการตรวจประเมินโครงการ SBMLD โดยคณะกรรมการจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น